สวัสดีครับผมอาจารย์ชาวลิตเตระยาภิรมย์นะครับปัจจุบันเป็นหัวหน้าภาคของภาควิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทอร์นครับก็ยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านที่สนใจจะเข้ามาเรียนที่ภาควิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเรานะครับในส่วนของภาควิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจก็มีหลากหลายวิชาให้นักเรียนนักศึกษาได้เลือกเรียนนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน เว็บไม่ว่าจะเป็นทางด้านกราฟิกหรือทางด้านในส่วนของ โปรแกรมสำเร็จรูปทางธุรกิจต่างๆซึ่งเรียนจบแล้วสามารถจะไปประกอบอาชีพได้หลากหลายรูปแบบศิษย์เก่าของเราเนี่ยก็มีตั้งแต่ ผู้จัดการร้านค้านะครับ เจ้าหน้าที่เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเว็บดีไซน์นะครับในส่วนของผู้ดูแลระบบของ ไอทีตามโรงแรมห้างร้านต่างๆนอกเหนือจากการเรียนทฤษฎีนะครับเราก็จะมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนนักศึกษาสามารถที่จะได้ลองฝึกทำลองใช้จริงนะครับแล้วก็มาเรียนที่นี่เนี่ย นอกเหนือจากการเรียนในที่เป็นเชิงวิชาการแล้วเราจะมีกิจกรรมนะครับอย่างเช่นในเปิดเทอมมาของภาควิชาก็จะมี กิจกรรมรับน้องของสาขาวิชานะครับแล้วก็ ในระหว่างปีเราก็จะมีกิจกรรมที่ตอบสนองต่อประเพณีวัฒนธรรมของภาคเหนือเราด้วยไม่ว่าจะเป็น ลอยกระทงสงกรานต์นะครับหรือว่ารดน้ำดำหัวนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้นักศึกษาที่มีความถนัดทางด้านกีฬาสามารถที่จะเข้าแข่งขันในด้านกีฬาต่างๆด้วยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับถ้าเป็นทางวิชาการนะครับเราก็จะส่งนักศึกษาที่มีความรู้ความสามารถเข้าไปแข่งขันในระดับภูมิภาคและระดับประเทศนะครับอย่างเช่นในส่วนของรางวัลที่เราได้มารางวัลแรกนะครับคือรางวัลในส่วนของการประกวดเว็บไซต์นะครับดีไซน์นะครับซึ่ง ตอนนั้นนะครับเมื่อประมาณปี 45 นะครับ 2545 นะครับนักศึกษาได้เข้าไปแข่งขันในส่วนของภาคส่วนของ TTNT นะครับและได้รางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 มานะครับแล้วก็เมื่อประมาณปี 49 นะฮะ ก็ได้รับรางวัลนะครับในการแข่งขันการเขียนโปรแกรม Open Source นะครับที่จัดโดยสำนักงานซอฟต์แวร์แห่งชาติหรือเรียกย่อว่า SIPA นะครับตอนนั้นก็ได้มาเป็นรองที่3นะครับก็คือได้อันดับ3มานะครับแล้วก็ ที่เราได้อันดับ1ก็จะเป็นในส่วนของ Microsoft Office Specialist นะครับที่ได้ระดับ1ของภูมิภาคแล้วก็ได้เข้าไปแข่งขันในระดับประเทศนะครับแล้วก็ในระดับประเทศเนี่ยก็จะมีการมีนักเรียนเป็นพันๆคนมาจากทั่วประเทศเข้ามาแข่งขันเพื่อให้ได้สามารถที่จะ ทดสอบความรู้ความสามารถในทักษะของโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับทางธุรกิจต่างๆนะครับผู้ที่จะเข้ารับการศึกษานะครับในสาขา ภาคคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ ก็เป็นนักเรียนนักศึกษาที่มีความสนใจนะครับ หรือใจรักทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นนักเรียนที่จบอาจจะจบจากม.6 ปวช ปวส นะครับ สามารถจะเข้ามาสมัครที่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจได้นะครับ โดยเราก็จะมีการ สอบสัมภาษณ์นะครับเพื่อทดสอบความรู้ความสามารถนะครับในสาขานี้นะครับ ก็ ผู้สนใจสามารถเข้ามา เยี่ยมชมทางเว็บไซต์ของมหาลัยก็ได้นะครับ ที่ www.feu.ac.th นะครับผม